กลับมาที่การแข่งขันนะครับศึก GP3 ครับเป็นรายการการแข่งขันสนามที่ 3 นะครับคุณผู้ชมครับไปดูในส่วนของนักแข่งลูกครึ่งไทยนอร์เวย์นะครับก็แซนดี้ เคราแก้ว สตูวิกครับนะฮะต้องเป็นบอกว่าเป็นนักแข่งหน้าหล่อด้วย
โอ้โห
นะครับปัจจุบันอายุ 21 แล้วครับไปแข่งขันนะครับในนามทีม Trident Race แรกแซนดี้ออกสตาร์ทจาก grid start ที่ 2 ครับเข้าเส้นชัยอันดับที่ 7 เก็บเพิ่ม 6 คะแนนครับแล้วก็ race ที่2เนี่ยรถมีปัญหานะครับก็ต้องประคองตัวเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 10 จบสนามที่ 3 นะครับก็เก็บเพิ่มอีก 6 คะแนนมีอยู่ 8 คะแนนนะครับก็ตอนนี้อยู่อันดับที่ 15 บนตารางคะแนนรวมอันดับ 1 เป็นของเล็กเลิศนักแข่งจากโมนาโกนะครับอันดับที่ 2 ตอนนี้บนตารางคะแนนรวมเป็นนักแข่งไทยอีกคนหนึ่งครับก็คืออเล็กซานเดอร์อัลบงนะครับจากทีม ART กังปรีสำหรับสนามหน้าจะไปที่บูดาเปสต์นะครับก็ฮังการอริงเซอร์กิตที่ฮังการีนะครับแข่งขัน 23-24 กรกฎาคมนี้ นะครับ
ครับนี่เขาหล่อด้วยใช่ไหม
หล่อด้วย
เทียบกับเราหล่อกว่าปะ
นะ ไกลเลย
เอาเหรอ
ไกลเลยนะฮะ
เอาเหรอ
หมายถึงว่าเราเนี่ย
เราเ
เราเนี่ย
นำไปไกลหรือว่ายังไงคะ
นี่ยห่างไกลเขาเลยล่ะ
มัดรวมกันแล้วสู้เขาได้ไหม
ไม่ไหวเลย
โอเค
ยังไม่ได้หัวเข่ามันเลย
นะ สูงเหลือเกิน
ครับผม
ชอบมากโอเค
ไปนอนตรงนู้นเลย นะฮะ